ภาวะซึมเศร้าจากการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาล ผู้ที่เผชิญภาวะนี้อาจมีอาการเหมือนผู้ที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าทั่วไป แต่จะมีอาการป่วยเป็นช่วงๆ ซึ่งมักเกิดขึ้นในฤดูหนาว และอาการจะดีขึ้นเมื่อเข้าสู่ฤดูร้อน แต่ผู้ป่วยบางรายเขาอาจแสดงอาการในฤดูร้อนต่อไปได้เช่นกันค่ะ โดยสาเหตุของภาวะซึมเศร้าจากการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด แต่คาดว่าช่วงเวลาในตอนกลางวันที่สั้นลงในฤดูหนาวอาจทำให้ร่างกายได้รับแสงแดดน้อยลง จึงอาจส่งผลกระทบต่อระบบต่างๆภายในร่างกาย จนทำให้เกิดภาวะนี้ได้ค่ะ นอกจากนี้เชื้อไวรัสบางชนิดอาจแพร่กระจายได้ดีแล้วก็พบได้มากในช่วงที่มีอากาศหนาว เช่น ไวรัสไข้หวัดใหญ่ ไวรัส RSV หรือไวรัสโรตาเป็นต้น ซึ่งอาจจะทำให้คนที่อยู่ในสภาพอากาศหนาวเย็นป่วยง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ยังมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่ชี้ว่าระบบภูมิคุ้มกันภายในร่างกายอาจป้องกันไวรัสได้ไม่ดีเมื่ออยู่ในอากาศที่เย็น รวมถึงอากาศที่หนาวเย็นอาจทำให้ผู้คนใช้เวลาอยู่ภายในอาคารหรือว่าอยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น จึงอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อต่างๆได้เช่นกัน การดูแลตนเองแล้วก็ป้องกันภัยจากอากาศหนาวนะคะ อากาศหนาวนะคะ พูดเร็ว อากาศหนาวนะคะ อาจจะทำให้เกิดผลกระทบกับร่างกายได้หลายรูปแบบ จึงควรดูแลร่างกายตนเองอย่างเหมาะสมเพื่อป้องกันการเกิดผลกระทบนะคะ ต่อสุขภาพ โดยอาจปฏิบัติตามวิธีการต่างๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ สวมเครื่องแต่งกายที่ช่วยป้องกันความหนาวเย็น แล้วก็ทำให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นนะคะ เช่น สวมเสื้อผ้าหลายชั้น สวมเสื้อกันหนาว สวมแว่นตา ผ้าพันคอ หมวก ถุงมือ ถุงเท้า หรือว่ารองเท้าบูทกันน้ำเป็นต้นนะคะ ดื่มน้ำอุ่นหรือว่ารับประทานอาหารนะคะ บางชนิดอย่างช็อกโกแลตนะคะ ข้าวโอ๊ตบด ซุปฟักทอง น้ำขิง หรืออาหารที่มีรสเผ็ดค่ะ หากเป็นผู้ที่มีอายุนะคะ 65 ปีขึ้นไปค่ะ ผู้ที่เป็นโรคปอดนะคะ โรคหัวใจ หรือว่าเคลื่อนไหวร่างกายไม่สะดวก ไม่ควรออกจากบ้านในวันที่มีอากาศเย็นจัดนะคะ แล้วก็ควรทำให้อุณหภูมิภายในบ้านนะคะ สูงกว่า 18 องศาเซลเซียสค่ะ ปิดประตูแล้วก็หน้าต่างเพื่อป้องกันลมหนาว ใช้ขวดน้ำร้อนหรือผ้าห่มไฟฟ้าเพื่อช่วยให้เตียงอุ่นขึ้น แต่ก็ไม่ควรใช้ทั้งสองอย่างพร้อมกันนะคะ มันจะร้อนเกินไปค่ะ ทาครีมนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวหนัง ไม่ควรนั่งนิ่งๆนานเกินไปในสภาพอากาศหนาว เมื่ออยู่ภายนอกอาคารนะคะ พยายามเคลื่อนไหวร่างกายหรือออกกำลังกายพอประมาณนะคะ เพื่อช่วยให้ร่างกายอบอุ่นขึ้น ไปฉีดวัคซีนนะคะ ป้องกันนะคะ ไข้หวัดใหญ่ที่โรงพยาบาล เมื่อทราบแล้วว่า อากาศนะคะที่หนาวเย็นอาจเป็นสาเหตุของอาการป่วยได้หลายชนิด ซึ่งอาการบางอย่างนะคะอาจร้ายแรงถึงชีวิตได้เช่นกัน ดังนั้นหากเกิดความผิดปกติขึ้นภายในร่างกาย โดยเฉพาะหลังจากสัมผัสกับอากาศหนาวนะคะ ควรไปพบแพทย์เพื่อเข้ารับการรักษาอย่างถูกต้องด้วยค่ะ ทุกวันนี้พี่เล็กจะทำคลิปนะคะลง YouTube ทุกวันค่ะ ไม่เว้นวันนะคะ วันละ 3 คลิปค่ะ คลิปแรกจะลงตอนช่วงเช้านะคะ 9:30 น.ค่ะ คลิปที่ 2 จะลงตอนบ่ายๆนะคะ ประมาณบ่าย 3:15 ค่ะ 15:15 น.ค่ะ คลิปที่ 3 จะลงตอนหัวค่ำนะคะ เกือบๆ 2 ทุ่มค่ะ 19:45 น.ค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถนำไปแชร์หรือว่าแบ่งปันให้เพื่อนๆและก็คนที่คุณรักได้นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กในการทำคลิปดีๆได้ทุกวันด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยค่ะ ติดต่อพี่เล็กได้ 4 ช่องทางนะคะ พี่เล็กได้ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Instagram IG Twitter หรือเข้ามาคุยกันใน LINE ได้ค่ะ พี่เล็กจะเป็น LINE แอดนะคะ มีแอดด้วยค่ะ @sp888 นะคะ หรือสแกน QR code นะคะ พี่เล็กให้ไว้นะคะ มุมขวามือด้านล่างนะคะ สแกน QR code นะคะ แล้วเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามข้อมูลต่างๆได้ค่ะ หรือจะเข้ามาส่งสติกเกอร์แล้วก็เข้ามาคุยอะไรกันได้นะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาคุยแล้วมาตอบคำถามทันทีเลยค่ะ หรือจะฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะ จะถามข้อมูลต่างๆ อะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาตอบทันทีเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ @sp888 นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา QR code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลยสำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ